ครับสวัสดีครับสวัสดี FC นะครับไม่ว่าจะเป็น FC ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับหรือ FC ที่อยู่ต่างประเทศ ทั้ง 136 ประเทศทั่วโลกนะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ FC นะครับมา ฟังการพยากรณ์หรือทำนายนะครับในส่วนของเส้นที่เรียกว่าเส้นวาสนานะครับที่ขึ้นจาก เนินจันทร์นะครับเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่วิ่งขึ้นมานะครับแล้วก็มาตัดในส่วนของเส้นสมอง ตัดในส่วนของเส้นใจแล้วก็ โผล่ขึ้นมาตรงบริเวณใต้นิ้วกลางเนินนี้ก็คือเนินเสานะครับเนินแห่ง หน้าที่การงานนะครับเนินแห่งลักษณะนะครับมีเงินมีทองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะโดดเด่นนะครับเส้นนี้ก็เรียกว่าเส้น วาสนานะครับเดี๋ยวเขียนให้ ทุกท่านเห็นชัดๆนะครับเส้นวาสนา เส้นวาสนานะครับถ้าพูดถึงตามตำรับตำรา โหราศาสตร์โบราณนะครับหัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่นะครับ จะ ถือว่ามีเขาเรียกว่ามีความสำเร็จนะครับเส้นวาสนามีความสำเร็จ มีความเขาเรียกว่าอาจจะดีกว่าคนอื่นนะครับ เส้นนี้ก็วิ่งขึ้นในส่วนของเส้นการงานการเงินด้วยก็ถือว่าดีนะครับ เส้นวาสนาก็คืออาจจะไม่ได้ เรียนสูงนะครับไม่ได้เรียนเก่งแต่ว่า คุณมีเส้นวาสนาที่โดดเด่นก็จะทำให้คุณประสบผลสำเร็จได้นะครับ ทีนี้ก็ไล่ไปทีละเส้นทีนี้นะครับ อยากจะให้ทุกท่านได้ดูเส้นหลักด้วยนะครับเส้นหลักก็มีผล นะครับต่อชีวิตท่านด้วยนะครับ เส้นหลักเส้นแรกนะครับจุดกำเนิดของเส้นระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมาลักษณะนี้ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นชีวิตนะครับเส้นชีวิตนะครับลูกศรนะครับเส้นนี้ก็คือเส้นชีวิตเส้นชีวิตที่ดีนะครับเส้นจะต้องไม่ขาด นะครับไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ถือว่าชีวิตราบรื่นนะครับเส้นชีวิตที่ไม่ดีก็มีนะครับเส้นชีวิตที่ไม่ดีก็จะเป็นลักษณะเส้นตัดขวางแบบนี้ตัดขวางเส้นชีวิตนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับอุปสรรคของท่านนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตหรือลักษณะเส้นชีวิตนะครับที่เป็นเกาะ เกิดขึ้นนะครับหมายถึงอะไรครับก็จะหมายถึงลักษณะบุคคลผู้นั้นนะครับมีโอกาสที่จะมีโรคมีภัย โรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตโรคเกี่ยวกับระบบช่วงท้องต่างๆนะครับมีดี หรือลักษณะเส้นนะครับที่ชีวิตที่วิ่งมาแล้วก็ขาด เส้นชีวิตที่วิ่งมาแล้วก็ขาดหมายถึงอะไรหมายถึงลักษณะให้ระมัดระวังนะครับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับของท่านที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเส้นที่2ทีนี้ จุดกำเนิดเหมือนกันนะครับระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านออกมา เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสมอง เส้นสมองตามตำรานะครับยิ่งยาวยิ่งดี นะครับก็จะเกี่ยวกับปฏิภาณไหวพริบนะครับความเฉลียวฉลาดที่ดีนะครับเส้นสมอง เส้นที่3ทีนี้อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นในใจ ปลายเส้นใจในวิ่งเข้าหาเนินพฤหัสหรือใต้นิ้วชี้นะครับหมายถึงอะไร หมายถึงท่านจะมีความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับทีนี้มาดูลักษณะของเส้นนะครับที่เรียกว่าเส้นวาสนาเส้นวาสนาเส้นนี้นะครับเกิดขึ้น นะครับที่เนินจันทร์นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไป ตัดในส่วนของลักษณะของเส้นสมองนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปตัดในส่วนของเส้นใจ นะครับแล้วก็โผล่ขึ้นมาตรงบริเวณเนินเสา ลักษณะนี้ก็คือแตกเป็นลักษณะตรีศูลด้วยนะครับแตก เป็น3ด้านด้วยนะครับลักษณะ ทีนี้การพยากรณ์หรือทำนายทายทักของเส้นวาสนาเนี่ยเขาบอกว่าข้อที่1นะครับ จะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับลักษณะนี้นะครับ ข้อที่2นะครับจะร่ำรวยเงินทองนะครับทรัพย์สินบริบูรณ์นะครับข้อที่3เขาเรียกว่าจะประสบความสำเร็จ นะครับเรื่องของหน้าที่การงานที่ดีมีความมั่นคงนะครับข้อที่4จะเป็นที่รักใคร่นะครับของเพื่อนร่วมงานนะครับ ไม่ว่าจะทำงานห้างร้านทำงานบริษัทนะครับหรือทำงานข้าราชการก็จะเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงานข้อที่5นะครับจะมีความสุข ทางด้าน การงานและก็การเงินนะครับเพราะว่าเอาง่ายๆก็คือเนินเสาเนี่ยนะครับที่อยู่ใต้นิ้วกลางเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานและการเงินนะครับที่ดีนะครับ ซึ่งลักษณะเส้นวาสนาที่วิ่งขึ้นก็จะถือว่าส่งผลให้ท่านเนี่ย มีความสำเร็จเรื่องของการงานการเงินที่ดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ